เฮ้ยยืดยืด
อาชุมา
อาจุมาสวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจกันค่ะ คือวันนี้เขาจะมากินแต่ของยืดยืด1 วันนะคะ ของยืดยืดอ่ะ ยิ่งยืดยิ่งน่ากินอ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตามล่าของยืดยืดกัน
ทุกอย่างที่ยืดแกกินได้หมดเลยเหรอ
ใช่ฉันจะกินแต่ของยืดเท่านั้นวันนี้ ถ้าไม่ยืดไม่กิน
สาบานต่อหน้ากล้องว่าจะกินของยืด
แช่
สาบานดิ
ชึก
ดูตีนฉันให้ดี อย่ากินตีนฉันเพราะฉันยืดตีน
ทำไมอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ถ้านึกถึงของยืดยืดนะคะ เราก็ต้องนึกถึงโมจิ
ไม่ถ้ายืดยืดฉันนึกถึงโต๊กโบกี
นี่นะคะก็เป็นโมจิที่เขาซื้อมาเว้ย เราจะมาลองทอดเองดู มันต้องใช้น้ำมันไหมอะครับหรือมันแค่จีๆพอ
จีพอแล้วปกติโมจิไม่อย่างนี้นี่โมจิมันจะเป็นขวด
ฮะ
น้ำขาวๆเรียกกันว่านม
ทำแมวมุกอย่างนี้ มันห่วยเฮ้ยทุกคน นี่มันเป็นเหมือนแบบก้อนแป้งอะกลิ่นคือข้าวอะ
ลงไปจี่เลย
ไฟมันเบาไหม ไฟเบาไว้
เชฟ แน่ใจไม่ต้องใช้น้ำมัน
ฉันก็บอกนั่นแหละกระทะจะไม่ไหม้หรอวะน้ำมันก็ได้นิดเดียวนะ
เขาใช้กันปะ
ใช้ได้
เดียวนะเพราะว่าแค่มันไม่ติดกระทะพอ ทำเสร็จค่อยมาเรียก
ไม่มาช่วยกัน
โอ้ยบ้าเลยไม่เอาแล้ว
เริ่มมีควันแล้วทุกคน ควันแบบไม่ไหม้อ่ะ นี่ทำไมมันมีควันออกมาเยอะจังอ่ะ คือเมื่อกี้นะคะทำยังไงมันก็ไม่สุกสักทีแล้วมันก็ไหม้ด้วยอ่ะเขาก็เลยคิดว่าต้องทอดแล้วล่ะ มันเริ่มป่องมันเริ่มแต่งแล้วอ่ะ
พี่ทำอะไร
ว้า เจอน้ำมันน่ะ แช่ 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 มากินโมจิ อันนี้นะคะก็เป็นซอสแล้วก็ผงถั่วที่ต้องใส่คู่กันนะคะ ซอสก่อนหรือผงถั่วก่อน
พงถั่วก่อนค่ะไม่เหรอ
ซอสหรือผงถั่วก่อนวะ
พงถั่วก่อนไม่เหรอ
ผงถั่วได้มา ชิบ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 โรยผงถั่วค่ะ
เฮ้ยแกต้องโรยซอสก่อน
เป็นไรค่ะบอกให้โรยผงถั่วก่อน
แล้วมันต้องโรยซอสก่อนไม่งั้นผงถั่วกันไม่ติดแย่
ตีเพราะมันลงมาจากน้ำมัน
ถ้าเกิดปกติทอดไม่มีน้ำมันล่ะ
ก็เนี้ยมีน้ำมันอะ
มันเถียงใช่ อย่างนี้มันชอบเถียง
อะไรกันไม่รู้อะ
มันจะติดผงถั่วมันก็ไหลลงมาเห็นไหมมันจะติดผงถั่วมันก็จะไหลลงก็บอกแล้วมันต้องโดนได้การแล้วค่อยได้แล้วนะ เป็นไงล่ะไหลลงหมดเลยอย่างกับใบบัว
ใส่ซอสมันก็ไหลลงเหมือนเดิม
ไม่ใช่
กินกันเถอะทุกคนไม่ต้องเถียงกันนะคะสงบศึก
ยืดอยู่แค่เนี้ย
ยืดน้อยจังอะ นี่อร่อยมากเลย เฮ้ยไม่อยู่แค่นั้นเหรอ
อร่อยว่ะ
ทุกคนเรามาใช้มือยืด เฮ้ย ทุกคนมันยืดมันยืดแค่เนี้ย แต่รสชาติมันดีมากเลยอะ มันนุ่มๆเนาะแล้วมันก็เป็นถั่วๆแล้วก็ซอสหวานๆยืดยังไงดีอะ
มันคือซอสโชยุผสมน้ำตาลทรายแดง
ยืด พอละเราไปหาอะไรยืดๆกินกันต่อดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปหาอะไรยืดๆกินร้านที่2ค่ะบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ฮอตฮิตมากมันเป็นอะไรที่ดูนุ่มและก็ยืดมากๆเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมารับขนมอะค่ะ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเอาสินค้าลงไปให้ค่ะ
ได้ค่ะนี่นะคะเรามาที่แหล่งผลิตเลย เพื่อมารับขนมที่สดที่สุดเพื่อความยืดที่สุดค่ะ
คุณพิชยาภาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
พอได้มาแล้วนะคะ ลองชิมค่ะ อะไร อะไร
แค่สั่งขนมแค่4 ชิ้นเนี่ยนะ
ใช่
ที่โรงงาน ประกันจัด
นี่นะคะคือของที่เราได้มาค่ะมันก็จะเป็นพุดดิ้งโมจิอันนี้เป็นชาเขียวนะคะอันนี้เป็นช็อกโกแลตแต่ว่าเมื่อกี้สงสัยถือแรงไปหน่อยโมจิกล้วยแต่ละอันนะคะบอกเลยว่ายืดแต่ไม่รู้เขาทำให้มันยืดได้หรือเปล่านะ
นี่ยังไงไอติมมันยืด
ที่ทำน้ำลายยืด
ดูเลยดูเลยเดี๋ยวนี้มันเหิมเกิมให้กูทำหลายอย่างมึงก็เตะกูตอนนั้นก็ด่ากู
หนูไม่ได้เตะ
มึงอยากเอาไงมึงอยากเอาไง
หนูไม่ได้
มึงอยากเอาไงกู
พอมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยยืดยืด ยืด ยืด
มันคืออะไรขาวๆคืออะไรอ่ะ
ไว้
ขาวๆคืออะไรอ่ะ เขาไม่คุยกับมึง ผมกินอย่างนี้เลยเหรอกูไม่กินด้วยแล้วนะ กินคนเดียวไปเลยไม่กินแล้ว
อันนี้ยืดสุดตรงนี้นะคะมันจะเป็นโมจิสีขาวค่ะกินกับพุดดิ้งชาเขียวนะคะ อย่างเงี้ย
มันคืออะไรขาวๆอ่ะ
ผมชาเขียวมาก
กูไม่คุยกับมึงไอ้หนึ่ง
เขาบอกไปแล้วไม่ยอมพูดไปยังว่าสีขาวคืออะไร
พูดไปสองรอบแล้วพี่
คืออะไรนะ
ไม่ยอมตั้งใจฟังตัวพุดดิ้งนะคะนุ่มละมุนมากๆเลยไม่ใช่แกหรอก
ไม่เอา
ไม่งอนคำหนึ่ง งอนงอนงอนไม่ได้ฟังงอนงอน
ไหน อร่อยว่ะผมมันหอมยาเขียวมากเลยอ่ะ
นี่กินแล้ว
แมวผมไม่กินตอนจากปากนี่
เฮ้ย หนึบหนึบปะ
โมจิเหรอ แม่งโมจิอร่อย
ตัวเค้กอะนุ่มมากโมจิก็โคตรนุ่มแล้วก็ยืดมากๆเลยมาลองตัวนี้กันดีกว่าค่ะเป็นช็อกโกแลตมูสโมจิเหมือนกัน คนที่ชอบ dark choc ต้องชอบอีกแน่ๆทุกคนมันมีความแบบนุ่มช็อกโกแลตเข้มข้นมากๆเลย อันนี้ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะทุกคน
จืดมากเลย
คนที่ diet อะกินได้
ไม่เอา ไม่เอา
นี่โมจิ bomb อันนี้นะคะเป็นโมจิกล้วยมันนุ่มอ่ะมันนุ่มมากอ่ะดูดิดึงดึง ดึกดึก กินแค่นี้ ไส้ข้างในนะคะเป็นแบบถั่วให้เคี้ยวแบบกรุบๆด้วย
มันมีกล้วยถ้าไม่มีกล้วยจะอร่อยมาก
มีกล้วยนี่แหละอร่อยเราไปอันต่อไปดีกว่าค่ะบอกเลยนะคะว่าอันเนี้ยเลขาหามาบอกว่ายืดมากมาดูดิมันจะยืดจริงเปล่า
ถ้าไม่ยืดนะหักเงินเดือน
ถ้ามันยืดอ่ะพี่ต้องเพิ่มไหม
ก็ไม่โดนอะไรก็ไม่โดนอะไร ก็ไม่โดนอะไร
เงินเดือน
โอเค
เขานะคะทุกคนเป็นคนที่ชอบเห็นอะไรยืดๆไม่ได้เลยต้องสั่งมาลองเขาเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนเขาแน่ๆเลขาปกติชอบกินอะไรยืดๆปะ
ยืดๆเหรอพี่
เห็นอะไรยืดแล้วมันน่ากินไปหมดเลยเนาะ
ใช่
กางเกงในเรายืดปะยานไหมยานไหม
อะไรของมันวะนะชี่นี่นะคะมันจะต้องยืดแบบนี้ แบบนี้เลยใช่ไหมเลขา
ใช่ค่ะ
เอาตัวซอง ตอนนี้นะคะเราจะไปอีกร้านหนึ่งที่เขาบอกว่ายืดไม่แพ้กันค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะโคซองของเราต้องรออีกตั้ง10 นาทีเราก็เลยไปร้านต่อไปก่อนร้านต่อไปแกต้องชอบแน่นอนเพราะว่าแกเป็นเจ้าของ <gasps> ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
กล้าพูด
มาเจ้าของครับ
นะคะที่เราตามหา
เฮ้ยตามหาอะไรตามหาอะไรนี่ร้านฉัน
อ๋อแกรู้อยู่แล้วว่ามี
ผมเตรียมมาให้คุณแล้ววันนี้
อ๋อ เอาเหมือนฝันของ เอาบีร้านแกไม่ใช่เหรอ
ต้องจ่ายไปก่อนเข้าใจว่าเขาคีย์เข้าระบบแล้วเดี๋ยวบัญชีจะงง
ว้าว
นี่
เหมือนฝันไข่เค็มของแบร์เฮาส์นะคะมันหนึบหนึบไปหมดเลยเว้ยเนี่ยแค่จับก็รู้สึกว่ามันหนึบแล้วอะ หนึบหนับ ผมจะยืดได้เร็วจัง ใจข้างใน เป็นซอสไข่เค็มเต็มๆคำเลยนะคะเป็นหนึบหนับ
มึงฝันไข่เค็มแต่มึงไม่ได้ฝันมึงกำลังดูอยู่มึงไม่ได้ฝัน
ยืด ทำไม มันน่ากินมากเลยอ่ะดูความเยิ้มของตรงซอสดิมันดูนุ่มๆไปหมดเลยนะคะ
จุมา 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 เด็กยังร้องไห้เลยพวกแก แค่น้อยมันไม่ยืด
ทำไมมันไม่ยืดอ่ะ
นี่ไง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  นี่ไง
ไม่ยอม
นี่ ฉันกัดให้ดู
โอเค ร้อนปะ มันไม่ยืดอ่ะทุกคนเอาใหม่มันต้องยืดตรงนี้แหละ
อร่อยมาก
ยืด เฮ้ยทุกคนยืดแล้วยืดแล้ว ยืด แป้งข้างนอกกรอบข้างในนุ่มมาก
ยืดยืด คือซอสข้างบนอ่ะมันหวานหวานเว้ย กัดแล้วดึงเออยืดยืด ยืดยืดมาที่กล้องมาที่กล้องยืดอีกยืดอีก
มันไม่ยืดอ่ะและอย่างสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากชีสแผ่น ชีสแผ่นๆเลยชึบ ว้าว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ยืด ทุกคนมันเริ่มได้แล้วอุ้ยยืดมากอ่ะ
แค่ยืดของจริง ไปแล้วได้แล้ว มา จุมา อุ้ย
ยืดมาก หอมชีสแล้วก็
มัน
หนึบหนึบนำๆหมดเลย
นมนมนะนมนม
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการมากินแต่ของยืดๆของเขานะคะมีอันไหนที่ทุกคนชอบบ้างไหมคะบอกเลยนะคะว่าทุกอันเนี่ยหามายืดที่สุดแล้วจริงๆ ไม่รู้จะไปหาสิ่งที่ยืดมาจากไหนแล้วถ้าใครมีอะไรยืดแนะนำเขานะคะก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะครั้งหน้าจะมาทำ EP 2นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ